เพราะว่ามันเป็นข้าวปลูกก็เลยไอ้นวดเอาบ่ ฟาดเอา
เกี่ยวไม่ได้มันชน
เออ เพราะว่าจะมาทำพันธุ์เป็นข้าวปลูกเนาะ <laughs> เออ ถ้าเอารถเกี่ยว ถ้าเอารถมาเกี่ยวอะ มันก็แยกข้าวปลูกไม่ได้ อันนี้ก็จะนวดไปทำข้าวปลูก ดีตัวละ บ่ต้องเฮ็ดลานอยู่นาคือตะกี้ มันต้องทำอยู่บ้าน ตะกี้เราไปนอนเฝ้าข้าวเนาะสู อันนี้คือฟาดก็จะเสร็จแล้วเนาะ ตอนนั้นเอาขึ้นเล้าไปแล้วเนาะ ต้องใช้รถเกี่ยวนะ อันนี้จะไปทำพันธุ์ข้าวปลูกด้วย
พันธุ์ข้าวปลูกต้องฟาดเอา
<laughs> พันธุ์ข้าวปลูก พันธุ์ข้าวปลูกต้องฟาดเอา ภาษากลางบอกว่านวดข้าว ตะกี้โมนจะได้นี่ไปฟาดข้าวนี่ ไปนวดข้าวนี่เนาะ ใช้มือคนเกี่ยว อันนี้มันไม่มีแล้ว
ได้คนติดตามเลยนะ อาจารย์ เป็นหมื่นแล้วบ่
ไปกดติดตามมากดในเขียว
ปิงปิงก็นะ
ปิงปิงภูไทนั่น ปิงปิงภูไทนั่น กดติดตามเข้าไป เขาก็ได้ 300 คน นี่แหละ
ได้สร้างเจ้านี่
ฮะ
ผู้ว่าข้าวไปได้วะ